คนถูกรางวัลที่หนึ่งจะไม่อิจฉาคนถูกเลขท้ายสองตัว นะคะระหว่างทางเดินของเขาอ่ะบางคนบอกว่าโอ้โหคนนี้แม่งตกอับแล้ว นู่นนี่นั่นแล้วอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปยอมรับสิ่งที่คนอื่นว่าเรา เพราะเมื่อไหร่ที่เรายอมรับเราเป็นคนคนนั้นทันทีค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมรับเราบอกกับตัวเองเสมอว่า ไม่เป็นไรอ่ะฉันกำลังเติบโต ทุกอย่างกำลังกำลังไปได้สวยสิ่งที่ฉันทำกำลังยิ่งใหญ่ แล้วมันจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมอีก เห็นไหมฮะ วิธีการของเราคือเมื่อเราโดนคนดูถูกกล่าวหาว่าร้ายนินทาอย่ามาจิตตกค่ะไม่ต้องจิตตกค่ะนะคะอย่าจิตตกคนเราชีวิตมัน มันเป็นแค่ประสบการณ์แค่เป็นบททดสอบเป็นบันไดขั้นถัดไปให้เราโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกวัน อย่าไปยอมรับนะคะแม่หวานบอกเลยสิ่งหนึ่งเลยกฎเหล็กเลยที่เราจะไปต่อได้อย่างสง่างามคือคุณอย่ายอมรับในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ